โซคิว ไว้ยังไง
ผู้ติดตามกี่คนนะถึงจะไลฟ์ได้อะพี่เจ
พันหนึ่ง
อันนึง โอเค
พอบอกว่าอะไรหมื่นหนึ่งจะซื้อขาตั้งกล้องให้
ได้
คนติดตามหมื่นหนึ่งแต่ถ้าถ่ายคอนเทนต์ขยะพอริบคืนนะ
อือฮึ อือหือ
จะทำคอนเทนต์ที่ดีนะ
หนูว่าหนูจะ
ขอเต้นเลยค่ะ ตัวแจ้งเกิด
หนูจะทำ TikTok อีกอันหนึ่ง
อีกรอบเต้นให้ดูหน่อย ไหนเขาบอกให้เต้นดูอีกรอบนึงเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เร็วคนคน
คุณพี่ครับคุณพี่
เนี่ยคนดูตั้งสามร้อยสามร้อยห้าสิบสี่คน ไหน
หนูจะทำช่องอีกช่องหนึ่ง
น้องโฟนนาย
หนูจะทำช่องอีกช่องหนึ่งส่วนหนูไปแข่งบอลหนูจะเอาช่องนั้นลง
เดี๋ยวนะแต่ก็เต้นเออข้างบนแต่ก็เต้นตัวเข้าด้อมยังยังเลยครับยังไม่เจอแอดมินเลย ผมยังไม่เจอแอดมินของด้อมเด้งเลย ผมอยากเข้ามากเลย ไม่แน่ก็ไม่ได้เข้าแล้วอะ ทะเลนจริงๆน้องโฟเออทะเลนมากครับ พี่บีไว
อย่าตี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 อย่า
เด้งลงน้ำนี้อารมณ์ปุ๊บเด้งลงน้ำเลยนะ เด้งลงกระมังเลยนะงูสิงนะใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับงูสิงเขาอยู่มาตั้งแต่ผมอยู่แล้วนะงูสิง แล้วผมมาเปลี่ยนเป็นน้องเด้งแล้วก็โดนเตะออกนะครับยังไม่เจอแอดมินเลยผมจะขอเข้าอยู่แต่น่าจะเป็นพักใหญ่ๆครับกว่าจะเข้า สวัสดีพี่โต๊ดสวัสดีครับพี่เจ น้องเราเก็บสตรอเบอรี่ เกี่ยว กระโดดน้ำละ กระโดดน้ำ หมูแดง ขอบคุณพี่โต๊ดสำหรับตัวน้ำที่เป็นต้นเด้งลงน้ำผอสั่งครับก็ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ครับ ตัวหนึ่งหนึ่งน่ารักมากเอาของไว้ทุกวันเลยนะครับทุกวันครับผอสั่งให้ไว้ทุกวันเลยครับ น้องเด้งอมน้ำโดนดูด เด้งไปมาช่วยหน่อยแอดมินไม่อนุมัติทุกอย่างอ๋อสวัสดีครับพี่โต๊ดสวัสดีครับโต๊ดสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้หมูก็โจ๊ก เด้งยืนทำดีๆนะ พี่จะกินข้าวนี่ไม่นานแล้ว ออกหาคิดว่าอยู่ด้วยลิงกัด เก็บว่าลงน้ำแล้วดูดูพุงกลมๆของโซน่ามาก่อนนะครับทุกคน ดูพุงกลมๆของโซน่าก่อนครับเดี๋ยวกลัวก่อนได้คืนช่างเถอะใช่ครับรอดูแอดมิน
ตอนนั้นกำลังจะเก็บคาปิบาร่าใช่ไหม
เออ
แล้วหนูเห็นคาปิบาร่ามันเข้ามากิน ของหนูก็เลยไป ถามลุงพล
Hello from Norway Hello
หนูเลยไปถามลุงพล
มาริกา มาริกา สวัสดีกาสวัสดีกา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล welcome to โซน่าดีแค่นะครับเราดูไป นาที มา ที่ประจำครับ ไม่มีโหเลิกที่มาตั้งแต่ไว้